โอเคทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม อาร์ โอ วี เหมือนเดิมนะครับผมก็เรามาอยู่กับตัวละครที่เป็นระดับตำนานนะครับผมก็คือ Wiro ฮีโร่ อาร์ โอ วี นะครับผมที่ อาร์ โอ วี เคยได้กล่าวไว้นะครับผมก็เป็นฮีโร่ตำนานและวันนี้มาเล่นในตำแหน่งจังแกส ผมเวลาอัดแล้วมันค่อนข้างที่จะแหลกนั่นเองนะ ก็เลยแบบช่วงนี้อาจจะเลิกอัดไปสักพักนะสำหรับเกมอาจจะไปอัดอะไรเกี่ยวกับชีวิตยังแทนนะ เช่นไปเที่ยวหรืออะไรแบบนี้นะ ไปเที่ยวอะประมาณนั้นแรงอยู่นะไปเล่นไป
Hello, motherfucker.
มึงมาไอ้หนูมึงมา อะไรอะไรหืมไอ้เรียบร้อยกูแต่ เรียบร้อยกูแต่ ไอ้เหี้ยมากันเยอะชีพหายเลยเอนี่แหละได้รองเท้าแล้วนะ เซอร์เทมก็ขึ้นอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละ นะไม่องไม่ออกด้วยนะ อืมเข้าใจปะ นี่ออกเป็นแบบนี้ไปเลย damage ล้วนๆกับโฟนแทงนิดหน่อยก็พอแล้ว ไม่ต้องออกอะไรเยอะแยะหรอก ที่จริงเมื่อก่อนหนูออกเยอะกว่านี้อีกนะผมบอกให้ ออกแบบโคตรมหากับ damage เลยอ่ะมาวันนี้ออกมาหากับ damage ไปเลย <coughs> ไหนๆก็มาเล่นตัวเอาฮาอยู่แล้ว นี่ นี่
Wait a minute.
กูออกไปในนี่เลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะตัวอะไรวะคุณลืมชื่อ <coughs> นี่นั่นอ่ะไบรท์เออออกเป็นไบรท์เลยอ่ะ <laughs> บอกเลยว่าโคตรแรงอ่ะเซตนี้รับประกันเลยอ่ะโคตรแรงอ่ะแต่ยืนได้ไม่นานนะ ขึ้นไปเล่นด้วยอ่ะ เขาอยากเล่นด้วยอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า อยู่ไหนกันหมดอยู่ไหนกัน
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
หมด หืมหืมอยู่ไหนกัน อืมอืมอย่าหนีสิหนู พี่เป็นแค่แค่วิลโลเองนะ มันไปไม่ถึงว่ะ เราไม่มี skill ตายฟื้นด้วยไอ้เชี่ยซาต้ามาถอยดีกว่าไม่ได้ไปเล่นล่างเลยเกมนี้ เดินบนอย่างเดียวเลยกู ก็อย่างว่าเลยเนาะเราเพิ่งตายในล่างมา อะไรกากยังเก็บเป็นกลายเป็นศพอะไร น่าจะเป็นแบบเลือดหลังป้อมอะไรแบบนี้มั้ง ผมคาดว่านะ
Hello, motherfucker.
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะ มึงลงมา ตัวมันค่อนข้างที่จะ ใช้ skill เยอะนะ มันต้องเจอกู เย็ดแม่ยอน เออ มึงยังสีอัลฟากูอีกเนาะกูสิบอกเกิดแล้วนี้ บางทีก็นะเราเจอทีมแบบนี้เราก็ปวดหัวเหมือนกันนะทุกคนเนาะ จริงๆแล้วผมปวดหัวจริงๆนะ คือแค่นี้เราก็ของไม่เกิดกันอยู่แล้วยังจะมาแย่งกันอีก แล้วยังอายวะฉี ฉีทำไมอะ เรียกฉี ฉีทำไม หมายัดแม่โดนตันรัวๆเลย เข้าไปดันคีฟก่อนแล้วกันนะ ปุ่มปุ่มปุ่ม ปุ่ม เพิ่มติดไว้สักชิ้นหนึ่ง เป็นไงเรามาช่วยเพื่อนกูเก่งไหม เราคือป่าที่ดีครับทุกคนเราต้องฟาร์มนะ ฟาร์มยัน late game เลย ฟาร์มจนเราแพ้ไปเลยบ้านแตกเลย กลับมาช่วยแล้ว สามสองหนึ่ง ครับ มัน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  ตายซะไอ้เชี่ยโง่ <laughs> เก็บกดมากกูเก็บกดมาก เหี้ยฆ่ากูต้นเกมไอ้สัสเก็บกดมากกูเก็บกดมาก เฮ้ย เฮ้ย รับไม่ได้ ไงกูไปตัดฟ้าก่อนด้วยโคตรดูถูกกูบอกเลย
เอาสอนพระเจ้าไปแดก
ทำไมนะ ลิงรับกูทีกูแหลก น้องๆที่เราอยู่นะมึงไก่อะ ช่วงนี้ไลน์ผมไม่เฮี้ยมากเลย เงากูเหรอ เงากูเหรอ มึงสิเอากับกูบอละฮะ เชี่ยติไม่โดนละ มึงเอากูไหม พอเหอะเพื่อนพอเหอะถอยมาเหอะ กูไปแล้วไม่เกี่ยว แต่ถ้าเรามีรถก่อนหน้าเราจะมีรถกูดาวแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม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 
Hello, motherfucker.
ไอ้เหี้ยรัดกูไอ้ลิงเหี้ย เชี่ยลิงจ๋อ อะไรมันพูดเรื่องมันวะ พูดอะไรอะเพื่อนนะ มันพูดอะไรของนายนะฟังไม่รู้เรื่องเลย เอ้ยอย่ามาทางกู เฮ้ย เจี๊ยกของแท้เลยเนี่ย ตามต่อด้วยออกเถอะ ใช่ ออกเถอะลูกข้างบ้านกูเนี่ยอยู่มาเจ็ดปี เกมนี้ฮะจะยึดตึงนะ ยึดตึงจริงนะกูฮะ เฮีย ฉีพ่อมาช่วยแล้ว อ้าว กูไม่เข้าแล้วนะฉี ฉีถอยมาเถอะ ยังไม่เตะคูเลย นี่ขอกลางไปก่อนนะครับ เร็ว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  ไปแล้วกูเฮียไม่อยู่แล้ว ไปเคลียร์ล่างก่อนดีกว่า เออเราเน้นแบบเน้นฟาร์มเน้นทำ wave ดีกว่า late game จะได้แบบมีช็อตพลิกแบบ Wiro แบกอะไรแบบเนี้ยนะ <coughs> คลิป wave ล่างโชว์อีกแล้ว เชี่ยนี่ก็ตีนกู เฮ้ยเดี๋ยวได้รถเกาะแล้ว เอาไป เอาไป คิดว่ามึงเฟี้ยวมากวะ
คิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
ขนาดไหนก็เชียววะ และ damage กูแรงมาก แต่ก็แต่ก็แต่แต่แต่มันก็ยืนไม่อยู่นะ กูไม่อยากก่อเกิดด้วย <laughs> มาดิเขาเรียกว่าจะตีร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันได้อะไรกันนะ ร้อยยี่สิบเก้าแล้ว โอ้ร้อยสามเอ็ดแล้ว นานี่ โอ้ดีบ่ตาย ดีไม่ตายฮะ <coughs> เล็งเล็งกูจะฟัน
เอาสอนพระเจ้าไปแดก
เฮ้ยเฮ้ยสลิมมาแล้วทันมาเอ็ดเกพระเอกเรามาแล้ว ไอ้กูสังเกตอะไรบางอย่างไหม กูสังเกตว่ะเชี่ยปั๊มบนแบงยังไม่แตกเลย มีลิงลิงอู้ อู้เอคิวตอนตายด้วยเป็นไงสามศพ มันไปแล้วอ่ะ งั้นขอญาตเอาป้อมนะครับ เรียกได้ว่า skill เรานี่แรงมากตอนนี้ อัตรา critical อยู่ที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มึงไม่เคลียร์ creep อะไรนางงูเอ้ย เพื่อนเอาตังค์มาหมดแล้ว แล้วมันก็ได้ นี่เป็นไงเป็นไงเก็บ stack ครับทุกคนอืมนี่นี่เดี๋ยวเราเหลือทุบไปหนึ่งทีแล้วก็ทุบหัวมันแล้วก็ นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงอู้ร้องไม่ดีตองสีได้เฮียเรียกคนเฮียเลย คุณจริงเลขมันเฮียมากเลยตองสีเลขสี่ทั้งตัวเลยอ่ะ กลับไม่ลืมกลับ ไม่ไม่ แงมแงโห damage กูทั้งนั้นแหละ โอ้ยเหี้ยมันแรงยังวะ อ่า เรียบร้อยดิเงี้ยอุ้ยเหี้ยยอนเหี้ยอะไรครับเนี่ย กลับบ้านกลับบ้าน สู้ๆนะเพื่อนเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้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 เหมือนเหมือนจะสู้ได้นะโดนโดน ปะ จบบ้านเลยดีกว่านะเพนชุดเดียวเราไม่น่าตายนะเราเลือดอยู่ที่หมื่นกว่า อุ้ยมาแล้วโอ้เจ็ดร้อยสามสิบเก้า damage carry สุดยอด carry มาแล้ว โอ้เย่ baby เอ้าเพื่อนเราตายอ่ะ
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
เชี่ย นี่ ยังไงวะ ไหนใครเกิดวะเยี่ยมเย็ดแม่เยี่ยเชี่ยดิ เชี่ยนี่เมื่อกี้มันเลือดเต็มหลอดใช่ไหมแต่เราชุดเดียวนี่คือแทบหายเลยนะ ฟาดตีทีแตก อุ้ยหูยอน damage ที่อะไรครับเนี่ย ว่าถ้ายอนได้รูดนะว่าตายยกทีมจริงๆ เพื่อนเพื่อนเหยียบกูหน่อยเพื่อน ไม่เป็นไรจะตีทำไมไกลกันมันใกล้อยู่กูสังเกต โอ้โหไกลขึ้นเยอะเลย จริงมึงเห็นไหมว่าตัวเหี้ยอะไรมันจะตายห่าแล้วเนี่ยเฮ้ย ไหวไหมเนี่ย หมายัดแม่วิลโล วิลโล solo God Slayer ไอ้เหี้ย แหก meta ยัดแม่ ยัดแม่มันแหก meta ว่ะ เหี้ย ทำซ่าเป็นแค่องุ่นยัดแม่กูแบกที่ฝ่ายในเกมนี้ หรือว่าร้อยหน่วยอย่างเงี้ย เออมันจะแบบตีเป็นในนี่ไหม มันจะ มันจะเทียบเท่ากับ damage ขาวไหมแบบตีไม่สนเลือดไม่สนเอ้ยไม่สนเกาะเลยแบบเนี้ย เอออันนี้ผมสงสัยนะแบบตีโดยตรงแบบ มายัดแม่มึงคุยอะไรอะฮะมึงคุยอะไรฮะมึงคุยอะไรฮะ ตีก็ไม่ได้เลยเฮียโง่เอ้ย มึงคิดจะสู้กับบิลโล่นะบิลโล่นี่แต่เรา solo dark เลยนะ เอาเอาเอา dark กูแตกไปแล้ว ไม่นะความภาคภูมิใจของกู ทำเป็นแบกแต่แจกชิบหาย ทำทำทำทรงเหมือนจะแบกนะ แต่แม่งแจกเป็นไร โดน shutdown
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ดาวปะน่ะ โอ้ โห solo queue ตัวเหี้ยอะไรเกิดวะ จบแม่งละ อือ อืออือโดยเล่าดิเหี้ย ไหนเพนนะแหก meta อะไรก็เจียวไหม ตัวมึง meta ขนาดไหนวะฮะ ถ้าจะไม่ผิดนี่เพนนี่น่าจะ meta ป่ะทุกคนไอ้เหี้ยไหนอ่ะกูไม่มีของกันเวทเลยนะไม่มีของเกาะเกาะเลยตั้งทีเดียวนะไม่มีของเกาะเลยนะที่กูไม่ตายอยู่กิจะฆ่ากูได้เลยฮะ กูนี่คือ Wiro เลยนะ เทพ Wiro ไงรู้จักอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีตัวนั่นแหละยัดแม่